อันไหน
ว่าไง
อาบน้ำให้ยายหน่อย
เดี๋ยวสิก็เดี๋ยวก็อาบยังไม่ถึงเวลา ก็เดี๋ยวจะเข้าไปรับอยู่แล้วออกมาเองเลยเนี่ย โอ้โหเก่งอะเนี่ย
เขาไปหารถนี่ได้สิ
ไปหาไปหารถนี่ได้เหรอโอ้โหไม่ได้ขับรถคันนี้หลายวัน ใช่ไหม
ไม่ได้ขับมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ไม่ได้ขับมาตั้งนานแล้ว
ไม่ได้ขึ้นเนี่ย
เออไม่ได้ขึ้นรถคันนี้มาตั้งนานแล้วตอนนี้ขึ้น
ได้อยู่ตรงนั้นเองคุณนึกว่าใครเอาไปไหนไปแล้ว
เหรออยู่ตรงนู้นรถเนี่ยนะไปหามาเหรอ นึกว่า นึกว่าเอาใครเอาไปไหนแล้วนึกว่าใครเอาไปไหนแล้วจะใครเขาจะเอาไปไหนแล้ว เอาขับได้ก็ขับมา อืม เออมา เนื้อ น้ำลูกเดือยเป็นไงบ้างทุกคน ยายกินน้ำลูกเดือยไปเข้าไปแล้วแข็งแรงไหมแล้วหนึ่งบ้านลำไยหายไปไหน อยู่บ้านเขาก็ไม่ค่อยสบาย เออนั่งรอตรงนี้แหละเดี๋ยวจะอาบน้ำให้อ่ะ <laughs> ยายออกมาได้ไกลมากเห็นไหมทุกคนออกมาไกลมากนะ หารถนึกว่ามันหายไปไหน
อ๋อ
เหรอ
ใช่อยู่ตรงนี้เองเนี่ย
เหรออยู่ตรงนี้เองเหรอเออก็เลยขับมาซะเลย
พอดีเลยขานั้นไม่ได้
พอดีเลยขาเดินไม่ได้เลยขับออกมาเลย
วันนี้กูไม่ออกมาอยู่นอกแล้ว
ทำไมอะ
เขาไปนี่ถูกร้อนถูกเผื่อไปที่เหนียว ขันหมดทั้งตัว
เหรอเหนียวตัวร้อนแล้วนะ
ที่กบก็ไม่มาอาบน้ำให้
เหรออืมเป็นมันเป็นอย่างนั้นหนูเอาอีกอบก็ไม่มาอาบน้ำให้
มันไม่ได้อาบเมื่อวันนี้
เหรออืมก็เมื่อเช้าอาบไปแล้วอ่ะ
วันเช้าอาบไปแล้วก็ มันก็วันเข้าอยู่ในนั้นอันเหือมันออกอะไรออกนี่เหนียว
เหรอโอ
แสบ้คัน
แสบคันอีคันนี้จะไม่ออกมาตรงนี้แล้วใช่ไหม
ไม่ออกมาแล้ว
จะอยู่ตรงไหน
อยู่ในห้องกันเนี่ยตายกันตั้งแม่มาเถอะ
อยู่นี่ เหรอเนาะทางมันเถอะตายก็ตายไป อยู่ในห้องเปิดแอร์ ไม่ออกมานี่แล้วใช่ไหม หิวข้าวยัง
ยังไม่หิวข้าว
ฮะ
ยังไม่หิว
ยังไม่หิว
อยากอาบน้ำมันนี่
อยากอาบน้ำนะเดี๋ยวจะอาบให้ ร้อนมาก มันร้อนมากเหรอ
มันร้อนมันเหนียวเหือมันเหนียวไงพี่กลอยู่ในนั้นน่ะเหือออกเหมือนกัน
เหรอ อืมพอปิดแอร์แล้วมันก็เหนียวตัว
อันนี้มันเหนียวมันไงไม่รู้
เหรอแล้วมันก็ต้อง
บอกไม่ถูก
<laughs> โอ้
เหนียวเหนียวขันขันยังไงไม่รู้
เหรอเหนียวเหนียวคันคันอืม ต้องอาบน้ำแล้วโอเค
นี่กูไม่ออกมาออกมาก็ออกมาไม่เข้าไปแล้ว
เออออกมาก็ไม่เข้าไป